ครับ ใช้จ่ายได้ในการซื้อสินค้าและบริการของบริษัทในเครือและก็พันธมิตรด้วยนะครับ โดยฟีเจอร์ของ J Wallet เองเนี่ยก็มีฟีเจอร์มาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เติมเงินนะครับ ชำระบิลเงินโอนเงินนะครับ เติมแพ็กเกจมือถือ แล้วก็ เติม ธุรกรรมสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างมากมายนะครับ โดยที่บริษัท J Elite เนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะผลักดันให้กับลูกค้าได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ แบบ ที่เรียกว่า cashless society นะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับ ลูกค้าของเราได้ก้าวเข้าสู่ สังคมที่เป็น cashless นะครับ ซึ่งก้าวทันยุคปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลาย
ครับเอ่อตอนนี้ เอ่อที่
ๆ ภาคส่วนก็เริ่มนำเอาแนวคิดเรื่อง
เราเปิดตอนประมาณหกโมงครึ่งนะครับ
Digital Transformation นะครับ
ครับ
เข้ามาใช้ แล้วก็มาปรับใช้กับองค์กรธุรกิจของตัวเองอย่างมากขึ้นนะครับ
เอ่อมิสเตอร์ทีครับ ครับอันนี้คือเอ่อ